ยำวุ้นเส้นเมนูเย็นนี้ครับ ส่วนผสม ขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่ ก็มะเขือเทศ ลวกหมูส่วนผสมส่วนประกอบ ยำวุ้นเส้นนะครับ เมียว รอกินข้าวใช่ไหม นั่งรอเนอะ เริ่มแล้วนะครับใส่พริกลงไปก่อน ใส่น้ำตาลลงไป
เพราะว่ารสดีรสหมูไงี
ใส่รสด รสดีหมูลงไป หน่อยหนึ่งครับ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง ใส่น้ำปลาลงไป นี่เราจะปรุงรสก่อนนะครับ
เดี๋ยวน้ำมะนาว
น้ำเดือดแล้วก็ลวกเส้นนะครับ
กระช่อนใส่ไว้
เส้นสุกแล้วก็ตักใส่กระชอน
โอ้มันนั่นไว้โอ้มันไม่ได้ตัด
แบบนี้จะง่ายกว่ากันเยอะเลย เทลงในกระชอนครับ
น้ำเย็น
ก็ใส่ น้ำเย็น
นอกน้ำเย็น
นอกน้ำเย็นก่อนนะครับ
ตั้งไว้กันตามวุ้นเส้น
ใส่มะนาวลงไปแล้วนะครับ น้ำมะนาว
เขาใส่ปลาร้าพร้อมเด้ ถามปุยด้วยปุยเป็นใส่น้ำ
เติมปลาร้านิดนิด
นี่แม่จะเอา ที่ใหม่ เอาบางหน้าใส่อีกบ่บางหน้ามันเหลือหน่อยนึงใส่หมดบ่
ชิมดูนะครับ
อันนี้แม่ว่าจะอันนั้นไหมน้ำ
บอกว่ายังเป็น
เอา
อ๋อได้ละได้บ่
เดี๋ยวต้อง
ใช่ได้ปะอ่ะใส่ใส่ยังอีก
จืดเพราะว่าวุ้นเส้น ต้มไป
กูหิวของแห้งกูก็ได้ซื้ออันนั้นล่ะ อันนั้นน่ะใส่กรอกมาบายอันสองใหม่
มันครบบนเครื่องหมดทั่วอยู่เสร็จแล้ว
ตัวอยู่ในตู้เย็น ไปซื้อมาใหม่บ่
ใส่ถั่วลิสง
หอมได้ปะ ห่อนห่อนห่อนแล้วก็ห่อนห่อน
อ๋อตัวชิมดู
มาชิมเลย
เก้าเก้ามาชิมให้พ่อหน่อย
แซ่บหลายเด้อค่ะ
เอาชิมชิมก่อนว่าแซ่บบอ อืมอืมอร่อยไหมครับ
โอ๊ยแซ่บเสียงแซ่บหน่อย
อืม
แล้วของย่าที่นี่ก็